สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องจากอรรถกถาชาดกเรื่องหนึ่งนะครับ ชื่อว่านัจจชาดก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าท่านทรงใช้สอนเรื่องที่สำคัญมากๆเลย ก็คือฮิริโอตัปปะนะครับ ความละอายกับความเกรงกลัวต่อบาป
ใช่ค่ะ เรื่องนี้มีที่มาที่ไปน่าสนใจนะคะ
ครับ คือเรื่องมันเริ่มจากมีภิกษุรูปหนึ่งที่ท่านมีสมบัติหรือว่าข้าวของเครื่องใช้เยอะมากนะครับ
อ๋อค่ะ
พอพระพุทธเจ้าตรัสถามว่า เอ๊ะทำไมถึงมีของเยอะ ท่านก็โกรธเลยครับ โกรธมากถึงขั้นแบบว่าเปลือยกายประท้วง
โหแหงเหมือนกันนะคะนั่น
ครับ และสุดท้ายท่านก็ทนไม่ได้ก็ลาสิกขาไปเลย
ก็น่าเสียดายนะคะ
ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านก็ส่งใช้โอกาสเนี้ยครับ สอนเหล่าภิกษุ
ค่ะ พระองค์ท่านก็ตรัสว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะ ที่ภิกษุรูปนี้ต้องเสื่อมนะคะ คือสูญเสียสิ่งดีๆไป เพราะว่าขาดความละอาย
โอ้ เคยเป็นมาก่อนเหรอครับ
ใช่ค่ะ ในอดีตชาติท่านก็เคยเรียกว่าเสื่อมแล้วจากอิทธิรัตนะ ก็คือพลาดหวังจากสตรีผู้ประเสริฐไปแล้วครั้งหนึ่ง
เพราะเหตุผลเดียวกันเลย
เหตุผลเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ
ครับ
คือขาดคุณธรรมสำคัญสองอย่าง หิริกับโอตตัปปะ
หิริกับโอตปะ
ค่ะ หิริก็คือความละอายใจตัวเองและอายต่อบาป แม้ไม่มีใครเห็น ส่วนโอตตัปปะก็คือความเกรงกลัวต่อผลของบาป กลัวคนอื่นจะตำหนิอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันเหมือนเป็นเบรกในใจเราเลยเนาะครับ ว่าอะไรควรไม่ควร
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วพระองค์ก็ทรงเล่าเรื่องในอดีตชาติประกอบเรื่องนี้ก็คือเรื่องนัจจชาดกที่ว่านี้แหละค่ะ
ครับเล่าว่ายังไงบ้างครับเรื่องนี้
ก็ย้อนไปไกลเลยค่ะ สมัยปฐมกัปนู่นเลย ตอนนั้นพวกสัตว์ต่างๆ เขาก็มาประชุมกันเลือกผู้นำ
ครับ เลือกราชา
ใช่ค่ะ สัตว์สี่เท้าก็ได้ราชสีห์ไป พวกปลาก็เลือกปลาอานนท์ส่วนพวกนกทั้งหลายเนี่ยก็เลือกท้าวสุวรรณหงส์เป็นราชาค่ะ
ท้าวสุวรรณหงส์
ค่ะ แล้วทีนี้ท้าวสุวรรณหงส์ท่านก็มีธิดาองค์หนึ่ง สวยงามมาก แล้วท่านก็ใจดีให้พรธิดาว่าเลือกคู่ครองได้เองเลยตามใจชอบ
โอ้โห เปิดโอกาสเต็มที่เลยนะครับ
ค่ะ ก็เลยมีการจัดประชุมนกครั้งใหญ่เลยค่ะ ในป่าหิมพานต์บนลานหินกว้าง
นกคงมากันเยอะน่าดู
ๆเยอะมากค่ะนานาชนิดเลย แล้วธิดาหงส์ท่านก็มองไปรอบๆสุดท้ายก็ไปสะดุดตาที่นกยูงตัวหนึ่ง
เพราะว่าสวยใช่ไหมครับ นกยูงนี่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงาม
ถูกต้องค่ะ คือคอสีเหมือนแก้วมณี แล้วก็หางนี้แบบงามวิจิตรมาก ธิดาหงส์ก็เลยตัดสินใจว่าเอาแหละ จะเลือกนกยูงนี่แหละ เป็นคู่ครอง
แล้วนกยูงว่าไงครับ พอรู้ว่าได้รับเลือก
ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยน พอนกยูงรู้ตัวเท่านั้นแหละ ก็ดีใจมากดีใจจนลืมตัวไปเลยค่ะ
ลืมตัว
ใช่ค่ะ คือขาดทั้งหิริขาดทั้งโอตตัปปะไปหมดเลย อยากจะโชว์ อยากจะอวดความงามอวดพละกำลังของตัวเองอะค่ะ
แล้วทำยังไงครับ
ก็เหยียดปีกออก แล้วก็เริ่มรำแพนเลยค่ะ กลางที่ประชุมใหญ่เลยนะ แบบว่าแสดงกิริยาไม่สำรวม เปิดเผยส่วนที่ไม่ควรจะเปิดเผยออกมา
โอ้โห ไม่น่าเลยกำลังจะได้ดีอยู่แล้วเชียว
นั่นน่ะสิคะ
แล้วท้าวสุวรรณหงส์ล่ะครับ ท่านเห็นภาพนั้นแล้วทรงทำยังไง
ท้าวสุวรรณหงส์ซึ่งชาติก่อนๆก็คือพระโพธิสัตว์หรือพระพุทธเจ้าเรานี่แหละค่ะ พอท่านทอดพระเนตรเห็นกริยาแบบนั้นของนกยูงท่านก็เกิดความละอายขึ้นมาทันทีเลย
ละอายแทนนกยูงเลยเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วท่านก็ประกาศเลยบอกว่าจะไม่ยกธิดาให้กับคนผู้ที่ไม่มีความละอาย ไม่มีความเกรงกลัวต่อความไม่เหมาะสมแบบนี้เด็ดขาด
ตัดสินใจเด็ดขาดมาก
ค่ะถึงกับตรัสเป็นคาถาเลยนะคะ ประมาณว่าเสียงของท่านก็เพราะนะ หลังก็งามคอก็เหมือนแก้วไพฑูรย์หางก็ยาวตั้งวา แต่ว่า
แต่ว่า
เราจักไม่ให้ลูกสาวของเราแก่ท่าน เพราะการรำแพนหาง คือเพราะกิริยาที่ไม่เหมาะสมอันนั้นล่ะค่ะ ที่ทำลายทุกอย่าง
โอ้โห ชัดเจนมากครับ
ค่ะและสุดท้ายท้าวสุวรรณหงส์ก็เลยยกธิดาให้กับหงส์หนุ่มอีกตัวหนึ่งไป ซึ่งเป็นหลานของท่านเอง
แล้วนกยูงล่ะครับ
นกยูงพอไม่ได้ธิดาหงส์ก็ทั้งอายทั้งเสียใจก็บินหนีไปเลยค่ะ
จบแบบน่าเศร้าเหมือนกันนะครับสำหรับนกยูงแค่อารมณ์ชั่ววูบจริง
ใช่ค่ะ แล้วพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงสรุปเชื่อมโยงกลับมาปัจจุบันว่าเนี่ย นกยูงในตอนนั้นก็คือภิกษุรูปที่มีของเยอะๆในปัจจุบันนี้แหละ
ๆ อ๋อ คนเดียวกันเลย
ค่ะ ส่วนท้าวสุวรรณหงส์ก็คือตัวพระองค์เอง
บทเรียนก็คือ
บทเรียนก็คือ การขาดหิริโอตตัปปะเนี่ยมันนำไปสู่ความสูญเสียสิ่งที่ประเสริฐ สิ่งที่มีค่าหรือที่เรียกว่ารัตนะอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองในทางโลก หรือโอกาสความก้าวหน้าในทางธรรมแบบภิกษุรูปนั้น
การควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยมันส่งผลเสียร้ายแรงจริง ๆ นะครับ
มากๆเลยค่ะ ความดีใจหรืออารมณ์ชั่ววูบอื่นๆ ถ้าเราควบคุมมันไม่ได้ ปล่อยให้มันครอบงำจนขาดความละอาย ขาดความเกรงกลัว มันก็ทำลายสิ่งดีๆ ได้หมดเลย
การยับยั้งชั่งใจนี่สำคัญจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะเมื่อรู้ว่าการกระทำของเรามันส่งผลต่อสายตาคนอื่นด้วย
จริงค่ะ ฮิริโอตปะจริงไม่ใช่แค่เรื่องในใจเราอย่างเดียว แต่มันเป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะคะ ของการอยู่ร่วมกันในสังคม
อืม
การที่เราตระหนักว่าสิ่งที่เราทำมันมีผลกระทบนะ แล้วก็มีความละอาย มีความเกรงกลัวที่จะทำสิ่งไม่ดีไม่งามเนี่ย มันช่วยให้สังคมสงบสุขขึ้นได้ค่ะ
ครับ เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยครับ น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าในยุคสมัยนี้ที่เราแสดงออกกันง่ายขึ้นเยอะเลยผ่านโซเชียลมีเดียผ่านอะไรต่างๆ
ค่ะ
แนวคิดเรื่องฮิริคือความละอายในใจตัวเอง กับโอตัปปะคือความเกรงกลัวผลกระทบภายนอกเนี่ยมันยังจำเป็นหรือมันท้าทายเรายังไงบ้างครับในการใช้ชีวิตทุกวันนี้